ทุกคนเห็นแมปนี้ไหมครับ มันเขียนว่า weirdest game on roblox มันคือแมปที่แปลกที่สุดใน Roblox และมันจะแปลกยังไง ดูจากรูปปกแล้วก็แปลกอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะแปลกขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวไปกันเลยครับผม น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาแสนถูก หรือกำลังหาร้านเติม Robux ราคาสุดคุ้ม ต้องที่นี่เลย ร้านลิงกัง บริการกด game pass Blox Fruits Blade Ball Anime Adventure Anime Champion Simulator และเกมอื่นๆอีกมากมาย และไม่เพียงเท่านั้นยังมีบริการกดไก่ตัน Blox Fruits 6 หมัดสุดโหด หรือยังมีไก่เพชร Anime Adventure ต้องที่นี่เลย ร้านริงกัง ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ map ที่แปลกที่สุดใน Roblox นะครับผมตบมือ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นชื่อ map ที่น่าสนใจโคตรๆนะครับผมเพราะว่า map นี้เขาบอกชื่อ map ไว้เลยว่า map เนี้ยแปลกที่สุดแล้วนะครับผมไม่มีใครแปลกกว่าเขาแล้วเดี๋ยวไปดูกันซิว่าไอ้ map แบบเนี้ยมันจะแปลกขนาดไหนนะฮะผมนะก็ก่อนจะเริ่มฝากน้องๆกดไลค์พี่สักคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปกันเลยครับผมโอเคนะฮะอันนี้คือลูกบอลนะที่อยู่นะโปรไฟล์แล้วเราก็สามารถเฮ้ยชนมันได้ด้วย ทุกคนเราสามารถเตะลูกบอลนี้ได้ โอ้ my god แล้วน้ำก็เปลี่ยนสีอ้าวเฮ้ยทุกคนหลังจากที่พี่เตะลูกบอลลงน้ำไปแล้วหญ้าก็กลายเป็นสีเหลืองเฉยเลย โอ้ my god อันนี้คือเส้นทางนะครับผมเส้นทางที่เราจะต้องเดินมาหรือเปล่า อันนี้คือเรมอนเหรอทุกคนฮะ You ending lemon now try to get another one เมื่อกี้มันเลมอนใช่ไหมเราลองไม่เตะมันลงไปดูไหมเราลองไม่เตะไอ้ลูกกลมๆนี้ลงไปในน้ำดูไหมทุกคนแล้วมันจะเป็นยังไงวะ You ending win how to get <laughs> อะไรวะเนี่ย อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเหมือนจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่ามาดูกันนะผมข้างๆนี้มี NPC ให้เราพูดคุยด้วยนะทุกคนเขาบอกอะไรเนี่ย you know บริงไปกับปติกิกิอะไรอะแบทโทนาแบทโทนันจีจีจีคืออ่ะใช่ก็ได้เออ yes we play his obby them เฮ้ย แล้วก็มี obby มาให้เล่นอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ my god ว้าวเฮ้ย โอ้โห เอาใหม่ obby ที่จริงใจสินะ สบายสบายโอเคเฮ้ย โอ้โห end game อีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเรากลับไปหานูใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ เราลองเปลี่ยนคำตอบจากเขาดูไหม What's up หวัดดีเขาก็ถามว่าคุณเป็นกังกิจิจิใช่ไหมเราก็บอก no oh no B is coming อุ้ย เฮ้ย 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 เบนจิจิอย่าทำผม
ใจตัวเอง
ตกใจหมด คือไรนี่ jump scare โอเค เราคุยกับหนูหมดแล้วมาดูอย่างครูกายบ้างดีกว่าทุกคนครูกายนี่ที่เป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษไหม <laughs> ไม่มีใครเข้าใจหรอกเพื่อนต้องเป็นคนตัดอะ How you like game คืออะไรวะเนี่ยอ๋อเรายังไม่ได้ join group เลยเราก็ต้องตอบว่า เรายังไม่ได้จอยสินะ no ไอ้หนุ่มข้า join group เองมาแล้วเว้ย มีอะไรจะคุยกับข้าไหม You join group yes I can join group you ไปแล้ว เฮ้ย ขอบคุณที่ support กัน แล้วก็ตัดจบแบบละครไทย ending member Jedo ว้าวเราจบไป5แบบแล้วใช่ไหมมันต้องมีอีกพี่ว่าหรือเราต้องเข็นลูกบอลข้ามนั้นไปวะทุกคนพี่ว่ามันต้องมีมูลแน่เลย อย่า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 อะไรอะ can you อ๋อเดี๋ยวจะกิ้งไปไหนเล่า อย่าตกอย่าตกน้ำอย่าตกน้ำ เหลืองเลยทีนี้ ถ้าเราตกน้ำแบบนี้แล้วเราไม่ตกลงไปอะเอาน้ำเปลี่ยนสีเฮ้ย ทุกคนอีสบอลม่วงไม่มีหน้าเฮ้ยทุกคนเราเปลี่ยนเป็นบอลม่วงแทนดีกว่าโอ้โหลูกนี้หนักกว่า ลูกนี้หนักกว่า epic นะฮะไงเราเจอจุดจบใหม่อีกแล้วนะครับผมเป็น เขาเรียกว่ามรกตไม่ใช่มรกตไม่ใช่สีม่วง เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหพี่ก็เก่งเกินมันจบกี่แบบมาได้เกมนี้ตกลงเล่นมาเนี่ยนะครับแต่เราจะเขียนลูกบอลที่ลงน้ำไปก่อนเลยอย่างแรกนะครับผมรอให้มันเป็นสีม่วง มันต้องมีอีกสีพี่เชื่ออย่างนั้นเอ้ยสีฟ้าเฉย ไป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 ตกน้ำ ว้าวทุกคนกลายเป็นก้อนน้ำแข็งเฉยเลยนะครับทุกคนโอ้ my god มามามา เย็ด ไอคิวแม่ไอคิว เฮ้ย เอาว่ะรอ เพิ่มมีอะไรพิเศษหรือเราต้องลองดันบอลข้ามไปดูถ้าเราจบไปแล้วเราจะไม่จบได้อีกปะวะ เฮ้ย ทุกคนนี่เราดันมาได้แล้วเราดันบอลให้มันชนไหม จะกิ้งไปไหนเราหยุดก่อน มีบันไดเฉย ทุกคน เดี๋ยวก่อนที่พี่ไปพี่ขอดันนี่ไปงั้นมันมีบันไดล่องหนอยู่ เฮ้ย what <laughs> เอา ถ้วยยักษ์ mega win โอ้ความพยายามของเราไม่เคยสูญเปล่า นี่นะครับเราก็มีทางขึ้นแบบ ล่องหนขึ้นไปเหรอนี่ไงทุกคน เราก็ทำไงต่อเราขึ้นมาแล้วอ่ะ เราก็ตกแมปเงี้ยเหรอ เอ้ากูได้เฉย แบน โดนแบนเหรอ ตอนนี้เราจบแบบ10แบบแล้วนะไม่รู้มันมีจบกี่แบบอ่ะทุกคนพี่ไม่รู้เลย เฮ้ย เฮ้ย เกิน ไปไหมอะแบบเนี้ย เจโดโห เราก็ผ่านมันมาจนได้ Wow. You ending glass ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกมที่แปลกที่สุดใน Roblox นะครับผมใครที่สามารถหาจุดจบได้มากกว่า 11 ครั้งก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่กันได้นะ ส่วนพี่หาได้แค่นี้จริงๆนะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ